RoV ถึงจุดเปลี่ยน สตรีมเมอร์ทยอยหนีซบ Mobile Legends หลังจากที่ Mobile Legends ได้ทำการตีตลาดไทยอย่างต่อเนื่อง กระแสเรื่องการย้ายเกมของบรรดาสตรีมเมอร์รวมถึงผู้เล่นทางบ้าน ก็เป็นที่พูดถึงอย่างมาก ซึ่งสาเหตุหลักๆ เลยที่ทำให้มีคำถามนี้เกิดขึ้น คือการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดของ Mobile Legends และการถดถอยลงของ RoV ในยุคปัจจุบัน โดยเราต้องพูดตามตรงว่า meta ฮีโร่รวมถึงแนวทางการเล่นของ Mobile Legends นั้น มันดูหลากหลายและมีมิติมากกว่า RoV อย่างเห็นได้ชัด เพราะเราสามารถนำฮีโร่ carry มาเป็นโรมมิ่งหรือเอา carry ไปยืนเลนโซโล่ก็ได้ นอกจากนี้ราคาขาย skin ของ Mobile Legends นั้น ถือว่าถูกมาก ซึ่งต้องบอกตามตรงว่าความสวยแทบจะไม่ต่างกันเลย และที่สำคัญที่ทำให้ผู้คนทางบ้านเริ่มทิ้ง RoV และหันไปหา Mobile Legends นั่นก็คือความน่าเชื่อถือ เพราะทาง Mobile Legends สามารถดึงสตรีมเมอร์ที่มีอิทธิพลกับผู้เล่นไปได้เกือบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Doyser ที่ขึ้นชื่อเรื่องฮีโร่เทริสปอซ่า Watch Party สายฮาหรือ Bboss สตรีมเมอร์คนเก่งและอันดับหนึ่งของเกม RoV ซึ่งการขาดหายไปของเหล่า 4 สตรีมเมอร์มันก็ลดคุณภาพของ RoV ที่มีอยู่ในใจผู้เล่นไปได้พอสมควรเลย นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันระดับ global ที่ดูเหมือนจะไปได้ไกลกว่า RoV มาก ๆ ซึ่งถ้าประเทศไทยมีลีกในการแข่งขัน Mobile Legends อย่างเป็นจริงเป็นจังเมื่อไหร่ เราน่าจะได้เห็นความต่างของ 2 เกมนี้มากยิ่งขึ้นไปอีก เมื่อถึงตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงเวลาขาลงของ RoV และถึงเวลาผลัดเปลี่ยนเจนเกม MOBA มือถือของประเทศไทยจริง ๆ แล้วก็ได้ และนี่คือ eSport 90 วินาที ฝากกดติดตามพวกเรา ATTACKER CLAN เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ที่หลากหลายของพวกเราด้วยนะครับ